สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ wadee Channel นะคะ โอ้ ไม่ได้เจอกันนานมาก เป็นยังไงบ้างคะ ยังจำกันอยู่ได้หรือเปล่า <laughs> เราห่างหายกันไปตั้งแต่ช่วงโควิดเริ่มซา ตอนนี้จะกลับมาอีกแล้วนะคะ <laughs> ก็เลย เออ มา เรามาทำคลิปกันดีกว่านะคะ ก็ต้องบอกว่า EP นี้เนี่ย คลิปนี้เนี่ยนะคะ หยกจะออกกำลังกาย เพราะเห็นว่าช่วงเดือนนี้เป็นช่วงเดือนธันวาที่จะก้าวผ่านไปช่วงปีใหม่ แล้วก็เลยมีความรู้สึกว่า เราอยากจะทำอะไรเพื่อตัวเองบ้างนะคะ ก็เลยคิดว่าเราควรจะออกกำลังกายนะ เพราะว่าเราชั่งน้ำหนักล่าสุดเนี่ย เกือบจะเจ็ดสิบแล้วนะคะ ความสูงหยกเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะคะ แล้วก็เขาเรียกค่า บี เอ็ม ไอ ไหม ถ้าหากว่าน้ำหนักสูงสุดเนี่ยของคนที่สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบจะอยู่ที่ประมาณหกสิบหกนั่นคือน้ำหนักสูงสุดแล้วนะคะ แต่หยกเนี่ยมันเกินไปแล้วจะเจ็ดสิบแล้วจะเหยียบเลขเจ็ดแล้วนะ <laughs> เราก็เลยมีความรู้สึกว่าโอ้ไม่ได้แล้วเราต้องต้องหันมาดูแลตัวเอง ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้หยกจะชอบกินอะไรที่แบบ เป็นฟาสต์ฟู้ดอะค่ะ พวกชาเย็นพิซซ่าอะไรที่มันแบบ ของที่ไม่มีประโยชน์ต่อร่างกายอะนะจะชอบกินของหวานของมันของเค็มบางทีก็ชอบนะคะ ยิ่งหมูกระทะนี่โอ้โห ยิ่งอะไรนะเบคอนไหมอันนั้นอะเขาเรียกอะไรอะเออโอ้โหชอบมากเลยอะที่เป็นสามชั้นสไลด์อะ อืมไปกี่ครั้งก็คือตักเป็นกิโลกิโลอะชอบมาก <laughs> ก็เลยเออไม่ได้ละปีใหม่ทั้งทีเราน่าจะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ แล้วก็อีกอย่างนึงที่ถามว่าทำไมถึงต้องมาออกกำลังกายนะคะ ถ้าย้อนกลับไปตอนนี้หยกอายุประมาณสามสิบหกแล้วนะคะ แล้วก็ย้อนกลับไปเมื่อสามปีที่แล้วเนี่ยหยกตรวจพบว่าตัวเองเนี่ยเป็นเบาหวาน คือตัวเองอ่ะไปหาหมอไม่ได้คิดว่าตัวเองจะเป็นเบาหวานนะ ปรากฏว่าอ้าวเป็นเบาหวาน ก็เลย แต่ก็ยังใช้ชีวิตแบบชิลมากนะคะ ใช้ชีวิตแบบของคนที่แบบปกติยังกินชาเย็นยังกินของหวาน แล้วก็คุณหมอก็แปลกใจว่า เออ คือด้วยเขาเรียกว่าอะไรบุคลิกภาพ แล้วก็ เอ่อไม่น่าจะเหมือนคนเป็นเบาหวานอะไรเงี้ย แต่ก็ปรากฏว่าพอตรวจเลือดเนี่ยมันมีน้ำตาลในเลือดสูงนะคะ ตลอดสามปีที่ผ่านมา สามสาม สามสี่ สามห้า เนี่ยหยกก็ยังใช้ชีวิตแบบปกตินะคะ ไม่ได้คือกินยามั่งไม่กินยามั่งจนหลังๆไม่กินยาแล้วก็ใช้ชีวิตแบบประมาทอะนะคะ แล้วก็เลยมีความรู้สึกว่าเออปีนี้เราควรจะหันมาดูแลตัวเองบ้างนะคะ EP นี้เนี่ยนะคะหยกก็จะ มาออกกำลังกายนะคะ เดี๋ยวเราจะออกกำลังกายไปพร้อมๆกันแต่ละคลิปแต่ละคลิปนะคะ เพื่อที่จะจะดูแลตัวเองด้วย แล้วก็จะดูการเปลี่ยนแปลงของตัวเองด้วยว่ามีความอดทนแค่ไหน แล้วก็ผลลัพธ์นะคะที่เราได้อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองก่อนปีใหม่เนี่ยหรือว่าปีใหม่ไปแล้วเนี่ยนะคะ เราน้ำหนักลงไหมนะ คงไม่ได้ศัลยกรรมนะคะ คงจะอยู่หน้าตาแบบนี้แหละ ขี้เหร่แบบนี้แหละ แต่ว่าดูซิว่าเราจะน้ำหนักลงหรือเปล่ายังไงก็เป็นกำลังใจกันนะคะ เดี๋ยวเราจะลดน้ำหนักไปพร้อมๆกันค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้วันแรกนะคะที่เราจะไปออกกำลังกายนะคะ หลังจากที่หลายๆวันที่ผ่านมาเรามีการปรับเปลี่ยนในส่วนของอาหารที่เรากินนะคะ แล้วก็น้ำหนักก็เริ่มที่จะลงมา แต่ทีนี้เนี่ยการที่จะให้ลดน้ำหนักเนี่ยมันก็ต้องควบคู่ไปกับการออกกำลังกาย ก็เดี๋ยววันนี้หยกจะพาไปออกกำลังกายหลังบ้านหยกนี่นะคะ ก็บรรยากาศสบายๆนะคะ จะเป็นยังไงก็ไปชมกันเลยค่ะ
ตอนนี้เราก็เดินมาหลังบ้านแล้วนะคะ ก็จะมีน้องหมาเดินมาด้วยนะคะ ก็เส้นทางไม่ไกลค่ะ นี่มาถึงแล้วนะคะ ด้านหลังบ้านหยกนี่เองบรรยากาศสบายแล้วก็ดีมากค่ะ อากาศสดชื่นนะคะ เราก็จะเดินไปตามริมถนนตรงนี้ก่อนนะคะ วันแรกก็ยังไม่วิ่งมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยววิ่งไม่ไหวเดี๋ยวเป็นลมนะคะ นี่บรรยากาศสบายๆค่ะ
บรรยากาศดี
ก็ในขณะที่เราออกกำลังกายไปนี่นะคะ แล้วก็ชมบรรยากาศไปด้วยนะคะ ถ้ามีแรงก็จะวิ่งไป แต่ว่าวิ่งไม่เยอะนะคะ อย่างที่บอกว่าวันแรกนี่กลัวว่าเดี๋ยวจะเป็นลมนะคะ
เหนื่อยมาก <laughs> แล้วก็บรรยากาศดีนะคะ บรรยากาศตรงนี้เนี่ย เป็นเหมือนกับสวนของชาวบ้านเขา แล้วก็จะติดคลองตรงนี้ ความยาวของคลองเนี้ยคือกว้างมาก แล้วก็ยาวไปถึงอีกตำบลหนึ่งอะ แต่ก็บอกไม่ถูกเหมือนกันว่าเป็น <laughs> ตำบลอะไรนะคะ อยู่ที่นี่มานานค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าก็ไม่รู้หรอกว่า เอ่อ กี่กิโลนะคะ มันไม่ค่อยได้มา ส่วนใหญ่จะไปออกกำลังกายที่ทำงานมากกว่า ก็คือที่อ่างเก็บน้ำนะคะ เดี๋ยววันหลังค่อยพาไปที่อ่างเก็บน้ำบรรยากาศก็สบายๆเหมือนกันค่ะ ช่วงนี้จริงๆวันนี้ฝนไม่ตกก็เลยได้มีโอกาสมาออกกำลัง อ่า ออกกำลังกาย เพราะว่า เฮ้ยเหนื่อย <laughs> เพราะว่าก่อนหน้านี้ฝนตกมาหลายวันแล้วก็ไม่ได้ออกเลย วันนี้ก็ถือว่าโอกาสดีนะคะ เป็นบรรยากาศสบายๆข้างหลัง ไป ไปกันต่อ เดินเดินมาไม่รู้นี่คือดอกอะไรนะคะ น่ารักดีจังสีขาว ดูสิได้ติดกับคลองด้วย โอ้ บรรยากาศดีมากเลย อืม
ก็อย่างที่หยกบอกไปนะคะว่าวันนี้เป็นวันแรกนะคะของการออกกำลังกายก็จะไม่ได้หักโหมมากไม่ได้วิ่งมากนะคะ ก็วิ่งไปนิดเดียวก็เหนื่อยแล้วนะ <laughs> ก็เลยเลือกที่จะอยู่ตามจุดนะคะ แล้วก็นี่แหละยืดเส้นยืดสายนะคะโอ๊ยตายแล้วพุงโผล่คลิปนี้ <laughs> ขออภัยนะอาจจะเอ่ออุจจาสายตาไปสักนิดนึงนะคะเห็นพุงแล้วก็สะดือนะคะ ก็ถ้าออกกำลังกายของหยกเนี่ยก็ไม่ได้พูดง่ายๆเป็นเหมือนกับวิชาพละอะค่ะพื้นฐานของการออกกำลังกายนะคะกระโดดตบบ้างยืดเอ็นไปทางนู้นยืดสายมาทางนี้นะคะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะได้เริ่มออกกำลังกายนะคะ วันแรกเนี่ยไม่ต้องหักโหมมากนะคะ เห็นไหมเข้าข้างตัวเองไม่ต้องหักโหมมาก <laughs> แต่ก็เหนื่อยอยู่นะนี่ขนาดว่าไม่หักโหมมากนะคะ ออกกำลังกายวันนี้ก็อยู่ใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะคะ เดินไปกับรวมกับยืดเส้นยืดสายด้วยยังไงก็ EP หน้านะคะ เดี๋ยวหยกจะพาไปออกกำลังกายที่บริเวณอ่างเก็บน้ำที่ทำงานหยกนะคะ เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากๆเลย สวัสดีค่ะ